ต้นสังกัดร่อนจดหมายแถลงพร้อมดำเนินคดีหลังพระเอกดังโดนแอบอ้าง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ด้วยความมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้โดนแอบอ้างชื่อและถูกปลุกปั่นข้อมูลเท็จขึ้นมาจนเกิดความเข้าใจผิด และเกิดความเสียหายอย่างล่าสุดทางต้นสังกัดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ร่อนจดหมายประกาศบอกว่า ประกาศชี้แจงเรื่องหลักการรับงานของศิลปินบิวกิ้นพุทธิพงศ์เนื่องจากมีผู้ใช้สื่อออนไลน์ให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับนโยบายการรับงานของศิลปินบิวกิ้นพุทธิพงศ์ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าสามารถติดต่อเรื่องคิวงานของศิลปินผ่านเบอร์โทรศัพท์ 085-821-5119 หรือ Line @thai2music ทางบริษัทขอชี้แจงให้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง โดยบริษัทไม่มีนโยบายการรับงานผ่านบุคคลหรือตัวแทนบริษัทเอเจนซี่ดังกล่าว ทั้งการทำงานในประเทศไทยและต่างประเทศ สามารถติดต่องานทุกประเภทของศิลปิน บิวกิ้นพุทธิพงศ์กับทางบริษัทโดยตรงผ่านช่องทาง bilkinentertainment@gmail.com เท่านั้น ทั้งนี้บริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับบริษัทหรือบุคคลที่ปล่อยความเท็จดังกล่าวต่อไป สุดท้ายนี้ทางบริษัทขอขอบคุณทุกท่านที่อยากร่วมงานกับบิวกิ้น โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในอนาคต และขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนเสมอมา บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์วันที่ 20 สิงหาคม 2566